หล่อเหลาเอาเรื่องมากๆเลยนะครับสำหรับหนุ่มวินเมธวินอัพรูปลง IG พูดได้เลยว่าหล่อมาก ซึ่งโพสต์นี้ของหนุ่มวินนะครับโพสต์ลง IG ส่วนตัวของเขามีทั้งหมด 8 รูปด้วยกันพูดได้เลยว่าหล่ออันดับหนึ่งหล่อติดอันดับสำหรับหนุ่มวินเมธวินนะครับอัพรูปลง IG โดยเจ้าตัวเนี่ยนั่งอยู่ที่สวนสาธารณะหรือเปล่าเพราะว่าตรงร่มข้างหลังของหนุ่มวินเนี่ยมีคำว่า park อยู่ โดยในส่วนของแคปชั่นนะครับหนุ่มหล่อท่านนี้เนี่ยได้ให้เอาไว้เป็นแคปชั่นภาษาอังกฤษครับว่า just before the show ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับคอมเมนต์เนี่ยแน่นอนว่าหล่อขนาดนี้แฟนคลับเนี่ยต้องเข้าไปคอมเมนต์กันอย่างสนั่นอย่างแน่นอน ซึ่งคอมเมนต์หรือข้อความแสดงความคิดเห็นนะครับ มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลย แต่ขออ่านภาษาไทยเท่านั้นนะครับ เพราะว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งจ้ะไม่ว่าจะเป็นหนาวเลยหรอ ดีที่หนึ่งหล่อมากๆเลยครับ สุดๆอ่ะพี่น้องวินหล่อมากค่ะ ตาหนูสุดหล่อของแม่ และนี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์ที่เราอ่านมาเมื่อกี้เนี่ยก็เป็นคอมเมนต์แค่บางส่วนเท่านั้นจริงๆเนี่ยยังมีภาษาไทยรวมถึงข้อความภาษาอังกฤษของคนต่างประเทศคอมเมนต์อีกมากมายเลยจ้า